สวัสดีครับวันนี้น้าไทยมากับกบยางตัวใหม่นะครับจะเรียกกบไปก็ไม่ได้นะเพราะดีไซน์เขาดูดิมันคือไก่ชนนะครับอันนี้นะเป็นกบยางไก่ชนตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับดีไซน์เขาจะเป็นรูปหัวไก่แบบนี้เลยน่าใช้มากนะครับไซส์เขาอยู่ที่ขนาดนะครับ 3.5 เซนตัวเบ็ดเนี่ย SNS นะครับเบอร์ 1 เป็นตัวเบ็ดสีไทเทด้วยนะเห็นไหม สวยมากแล้วก็เป็นใบหลิวคู่แบบนี้นะตีน้ำดังแน่นอนครับดีไซน์เขาเท่มากด้านท้ายก็จะมีเป็นโลโก้นะครับอันนี้เลย V7 นะครับมีตุ่มยางกันฉีกนะครับแบบนี้น่าใช้มากนะครับตัวนี้นะครับเป็นกบยางไก่ชนนะครับเรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่แหวกแนวนะครับไม่มีใครกล้าทำนะครับ
Wow.
ค่ายนี้เขากล้าทำมาเลยเขาเท่มากเลยนะมันจะเป็นปากไก่เหลืองๆแบบนี้นะแล้วก็เวลาปลากัดองศาเบ็ดเปิดประมาณนี้ ตัวเบ็ดเขากินขาดจริงๆนะครับเป็นสีไทเทนะแล้วราคาถูกมากตัวละแค่80 บาทเองมีหลายสีให้เลือกนะครับลองดูตั้งแต่สีเขียวสีดำนะครับสีทองสีเทาแล้วก็สีขาวนะ น้าไทยชอบอ่ะดีไซน์มันไม่เหมือนใครนะเฟี้ยวอ่ะ V7 ด้วยเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้นะครับตัวนี้นะเจ้ากบยางไก่ชนนะครับจัดได้ในตะกร้าแต่แม่งเฟี้ยวจริงๆนะดีไซน์ดูดิมันเท่มากเลย ติดใจเรื่องดีไซน์เลยแหละอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ครับกับกบยางไก่ชนครับจากทาง The Ghost 7 ครับขอบคุณครับ